สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับ ร้อน วันนี้ก็ยังร้อนต่อ ร้อนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเย็น ค่าไฟ ค่าแอร์ก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเย็น ฟุตบอล AFC ยู ยี่สิบสาม Asian Cup กาตาร์ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศได้คู่ชิงชนะเลิศนะครับ สองคู่ชนะเมื่อคืนนี้ไปโอลิมปิกโดยอัตโนมัตินะครับ อุซเบย์นะครับ คู่แรก พบกับอินโดนีเซียชนะอินโดนีเซียไป สอง ประตูต่อศูนย์ ครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์แล้วแอดก็นอนแล้วแหละ แล้วก็มาตื่นขึ้นมาดูว่าเอออุซเบย์ชนะ คู่ที่สองนะครับ ก็อิรักแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ญี่ปุ่นเข้านะครับ ทีเนี้ย ญี่ปุ่นกับอุซเบย์เนี่ยเขาได้เขาจะไปชิงชนะเลิศกันนะเขาจะได้โควต้าไป ที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยเรียบร้อยละอืมทีนี้อิรักกับอินโดนีเซียไปชิงกันก่อน ใครชนะก็จะตามอุซเบย์กับญี่ปุ่นไปอย่างอัตโนมัติ ในชิงที่สามนะครับ ส่วนทีมที่แพ้ไปคอนคาเคฟ ไปเพย์ออฟกันกับประเทศกินี ใครชนะก็จะไปร่วมสายกับ ฝรั่งเศสสหรัฐกับ อะไรอ่ะแอดจำไม่ได้แคนาดาเหรออีกทีมหนึ่งเอ้ยสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวแอดเอามาลงให้อีกทีหนึ่ง ก็ใครใครแพ้นะครับใครแพ้ไอ้จุดห้าทีมเนี่ย ระหว่างอินโดนีเซียกับอิรักในชิงที่สามกันจะไป เอ่อเพย์ออฟกับกลุ่มคอนคาเคฟ นะครับคือประเทศกินีนะครับอืม ก็เป็นไปตามทรงนะครับอุซเบย์เขาเขามาเพื่อยกยกระดับทีมจากเอเชีย อุซเบย์เขาเคยได้ อะไรนะฮะแชมป์เอเชียนคัพเอเชียนเกมด้วย ส่วนญี่ปุ่นเนี่ย ก็ ก็ขอให้โชคดีนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วญี่ปุ่นนี่มาตรฐาน <coughs> ทีมทีมชาติทุกชุดเขามาตรฐานสูงมากเลยครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มทรงๆสุดๆหรือว่าไม่ปังมาตั้งแต่ชุดใหญ่แล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นี่ก็คือญี่ปุ่นนะครับ แรงฟิตนะครับแรงฟิตอินโดนีเซียนี่ก็แรงฟิตนะครับ คือคือฟุตบอลเนี่ยมันมัน มันก็คล้ายๆกีฬาทั่วไปอ่ะ คุณจะเก่งแค่ไหนถ้าคุณคุณไม่ฟิตมันก็ก็เท่านั้นแหละอะไรประมาณนี้แต่แรงฟิต มันจะมันจะส่งผลถึงว่าแบบแผนเล่นได้ไหมทีนี้ใครฟิตกว่าใครเก่งกว่าตัวใหญ่กว่าคล่องกว่านั่นนั่นแหละฮะมีมีภาษีกว่าแต่ไม่เสมอไปนะบราซิลเนี่ยเอาตรงก็ไม่ตัวใหญ่นะครับทีม ทีมอะไรศูนย์หน้าสมัยเอ่อ โอ้ ก็อย่างเบเบโต้อย่างเงี้ยครับก็ก็ไม่ใหญ่นะครับโรมาริโอเนี่ยก็ไม่ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาก็ยังได้แชมป์โลกเคยได้แชมป์โลกมาอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆกับเอเชียนะครับ ถ้าเราคล่องๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแรงฟิตแรงฟิตมาอะไรประมาณเนี้ยอืม แล้วก็ตัวผู้เล่นก็ก็ให้ได้เกรดหน่อย ได้เกรดหน่อย ไม่ใช่ว่าเออไปขอสโมสรนู่นนี่นั่นมาก็ปล่อยมาไม่เต็มสูบแล้วก็บอกนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ ก็ยุคมาดามแป้งน่าจะดีขึ้นครับ น่าจะดีขึ้นอีกสองปีครับ อีกสองปี แต่ว่าไม่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโอลิมปิก ก็ควรจะเอาชุดชุดอะไรนะชุด ชุดที่จะต่อเนื่องไปไปโอลิมปิกนะครับ ไปโฟกัสเลยครับ คนที่เกิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยรุ่นลูกชายแอดเลย นี่แหละ ไปฟูมไปฟักไปเลย แล้วก็ดูทรงดีๆอะไรเงี้ย อีกสี่ปีข้างหน้านะพวกนี้มันจะได้ไป ให้มันไปคัดเลือกเอ่อว่า ยูยี่สิบสามปีเพื่อที่ได้ไปโอลิมปิกนะครับ อะไรประมาณนี้ ต้องมีแผนไว้อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะสรุปอีกทีนะครับ อินโดนีเซียไปชิงที่สามกันกับอิรักนะครับ เพื่อหา ผู้ที่จะเข้าไปเล่น โอลิมปิกตามอุซเบย์กับญี่ปุ่นไปอย่างเงี้ยครับ ใครแพ้ก็ไป ไปเพย์ออฟกับกลุ่มคอนคาเคฟก็คือประเทศกินีนะครับ ส่วนที่ได้ไปแน่ๆ ชัวร์ๆแล้วก็คืออุซเบย์กับญี่ปุ่นนะครับ อุซเบกิสถานแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับอ้าวดีใจด้วยนะครับสำหรับทีมที่ชนะอ่ะสำหรับวันนี้เอาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ